สวัสดีครับ วันนี้มาหาช่างโนครับ วันนี้ทำอะไรครับช่างโน
อ๋อ test วาล์วครับ
นี่คือการ test วาล์วนะฮะช่างโนอธิบายให้ฟังหน่อยผมยังไม่เข้าใจเพราะว่าปัญหาเยอะเห็นว่าถอดไป2
test วาล์วจาก
รอบแล้วตัวนี้
ใช่ใช่จากโรงกลึง
จะให้ทำยังไงครับ
โรงกลึงเขาทำมาบ่าวาล์วกับตัววาล์วเนี่ยมันไม่สนิทกัน
นะครับ
ครับเนี่ย ตอนนี้ก็คือเราเทน้ำมัน
อ๋อ รู้ได้ไงไม่สนิทครับเริ่มแรก
เทน้ำมันครับวิธี test ก็คือ test ง่ายๆสุด
ได้ลองเท เทดูนะครับ
ครับเทน้ำมันลงที่ท่อ
เฮ้ยท่วมอย่างนี้เลยเหรอครับ
ครับเทให้มัน
ถ้าแน่จริงไม่มีรั่วใช่ไหม
ต้องเทให้มันสูงๆหน่อย
อ๋อ
ให้มันท่วมหน่อยเพราะว่ามันจะมี
อ๋อเลย
เขาเรียก ความต่างศักย์ของน้ำ คือมันมีแรงกดเยอะ มันถึงจะออกเยอะ ถ้ามันรั่วก็คือมันออก
อันนี้ไม่ออกนะ
ครับนี่ครับ ถ้ามันออกก็เป็นน้ำตาเลยครับเป็นเหงื่อน้ำมันเบนซินเนี่ยมันจะซึมกับ
อ๋อ อ๋อ
ซอกเล็กๆได้ดีที่สุด เนี่ย เขาเรียกว่าการระเหิด ถ้าบ้านเราเรียกการระเหย
อ๋อ คือถ้ามันรั่วมันจะซึมลงมาเนี่ยฮะ
ใช่ใช่มันจะระเหิดออกมา
ทดสอบก่อนที่จะลงเครื่องนะครับเพราะว่าบางทีกลึงมามีเศษตะกั่วเศษอลูมิเนียมใช่ไหมติดอยู่
ไม่งั้นทะเลาะกันเยอะแยะ
ทะเลาะกันบ่อยครั้งครับเอามาประกอบเห็นว่าประกอบเมื่อวานได้กี่บาร์
ครับ อ่า มั่วเลย <laughs> ไม่ถึง5 บาทเลยครับ
ตั้งบาร์เท่าไหร่ผมตั้งบาร์ไว้เท่าไหร่
ฮะ
ไอดีเท่าไหร่ของเครื่องเจ
ของเครื่องเจ
นี่มีการตั้งวาล์วเลย
ID สเปคตามสเปคเนี่ย ID มันจะอยู่15 ถึง 25
15 25
feeler นะ ไอเสี
ไอเสีย
ยอยู่ที่25 ถึง 35
โอเคไอที่ว่าเห็นเมื่อวานเห็นเจีย
ใช่ใช่แจ๊ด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 ตรงนั้นแหละ
เห็นแผ่น อ๋อเจียแผ่นไอเนี้ยแผ่น
ใช่ครับอย่างนี้อย่างนี้ผ่านอย่างนี้ผ่านอย่างนี้ผ่าน
เขาเรียกว่าแผ่นอะไรนะชิมแผ่นชิมใช่ไหม อย่างนี้ผ่านนะฮะไม่รั่วนะครับเมื่อวานนี้รั่วไหลซึมแรงอัดไม่มีเลย
ครับ อย่างนี้ผ่าน อย่างนี้ผ่าน
โอ้นี่สุดยอดเลยครับ
การันตีได้เนี่ยถ้าไม่ไปซ้ำเนี่ยไม่ผ่าน
แค่ นี่แสดงว่าต้องเสียค่าแรงตัวเองอีกแล้วก็ประเก็นอีกตัว
<laughs> เออใช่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 
ประเก็น นะฮะ
ใช่
ก็ฝากไว้ด้วยนะครับก่อนที่ อย่าไปไว้ใจคนอื่นมากนะใช่ไหมช่างโน
ก่อนที่จะประกอบให้ test ก่อน
เจ็ดก่อนนะครับโอเคครับอย่าไว้ใจครับเครื่องกึ่งราคาเป็นล้านก็ล้านเถอะครับ สู้ความสามารถของเราไม่ได้ครับวันนี้ เมื่อวานเทได้3 บาร์ 4 บาร์ บางตัวได้8 บาร์ 9 บาร์วันนี้
อันนี้
เอา
11
11เลยโอ้โห
ใช่ นี่11
11 up 11 up รับได้นะครับวันนี้
นี่11นี่ 11ชัวร์ชัวร์
นะฮะ นะฮะไม่จบสักทีครับเจ้าของรถไม่มาแล้วครับวันนี้
เจ้าของรถเบื่อแล้ว
นะครับ
มาแล้ว
นี่นะครับ นะครับโอเคครับผม ขอบคุณมากครับช่างโนครับที่ให้คัวามรู้กับพวกผมครับขอบคุณครับครับเราทีมงานเจขับเนวดายนะครับไม่มีตาย
คร บขอบคุณครับขอบคุณครับ ไม่มีตายครับ
แต่ขายทิ้งครับโอเคนะครับ